จะใช้เบอร์อะไรก็ได้นะคะ ถั่วงอกเด็ดหางน้ำเย็นจัด
เอ้าไอ้หนูพรุ่งนี้กินหอยทอดกันไหมลูก
ต้นหอมซอย แล้วก็เครื่อง
มึงจะไปไหน ลูกชายให้ทำให้ อะไรก็ว่าไป
เตรียมแป้งกันแล้ว ไปทอดกันได้เลย เศษที่เหลือ
ไปเย็บที่หน้าไม้
อย่าส่งเสียงดังนะป๋า
มาก
ไม่ได้
โอ้ยเหี้ย ให้ลูกชายอยากกินลูกชายจัดให้ เมียเลยทำให้ต้องอร่อยแน่นอนวันนี้ เป็นของกินที่โปรดมากเลย
เขาบอกมาแล้ว
ใช่
ไอ้เหี้ย
เนี่ย
มันนึกว่าแม่มันหลอก
เดี๋ยวเอาเวลาตักคู
เอาเสร็จแล้วจ้า
แหลกเลยเนี่ยทำไมในคนเนี้ยมึงจะบอกนะทะเลาะกับเอี้ยม
อ้าวชิมเลยนะครับฝีมือเมียและลูกชายจัดให้ที่อยากกินอยู่
ตอนเบา
อันเนี้ยต้องกินให้อร่อยเพราะเมียทำ
ดูดิมันไอ้นี่หรอ
ไข่ดำนะเอา
อ้าวขอคำแรกก่อนอร่อยทุกคำที่เมียทำมา
แล้วก็ใส่พริกป่นนิดนึงใส่
แม่โอ้ติดหนี้ซะแล้วครับพี่น้อง
น้ำตาลดีกว่า
เผ็ดแมว
จะไปใส่อะไรเยอะแยะหรอก
อือหือถูกใจลูกชายถูกใจลูกชายอย่างนี้
เป็นไงเป็นไง
กินได้เลยอร่อย อร่อยแน่นอนฝีมือเมีย เมียทำเก่ง จริงๆ
ทำจนมันชำนาญเลยเอี้ยม
มันยังไม่หิวมันลงมันยังไม่ทำหรอก
ทำจนมันชำนาญเลยแหละ
เมียทำก็อร่อย
ตื่นมาตี 4 ครึ่งนะ
โอ้กูตื่นทุกเวลาน่ะจะเวลาไหนบ้างอะ
แล้วกูก็นับ
ก็ตายไปดีกับลูกกูกิน
อุ้ย
หอยทอดแป้งอ่ะกินได้
เนี่ยความอร่อย
แป้งเฉยๆเลยแป้ง
ทุกวันตื่นเลย
ที่ลูกชายจัดให้
กรอบๆเลย
อร่อยมากๆ จะเหลือคำสุดท้ายแล้ว
เปิดออเดอร์หอยทอดจ้ากล่องละ60 บาท
จะหมดแล้วคำสุดท้าย
ลืมไม่ได้อัดเลย เดี๋ยวก็โดนด่ามันแถวเรา
หมดแล้วครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ